สเปกตรัมสเปกตรัมสเปกตรัมทำตามอำเภอใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้มเย้สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสเปกตรัมหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่แฟชั่นห้างแฟชั่นไอส์แลนด์ผมอยู่ที่หน้าแฟชั่นฮอลล์นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ ที่ห้างแฟชั่นเขามีแข่ง สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกหกแดงนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่หน้าฮอลล์แล้ว ตอนนี้อยู่หน้าฮอลล์ ซึ่งจะบอกว่าสเปกตรัมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามสนุกเกอร์อยู่นะครับ แล้วก็นี่เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยหกแดงนะครับ มาดูกันบ้างดีกว่าว่ามีใครบ้างดูจากรายชื่อแล้วแน่ๆนี่ สาย A อาคานิแน่นอนแล้วตัวยืน กลุ่ม B สาย B มีปรมิน สาย C มีประมวล นี่กลุ่ม D กลุ่ม D กลุ่ม D มีพี่ต๋องนะครับวัฒนาภู่โอบอ้อม กลุ่ม E มีจงรักบุญรอด กลุ่ม F ณรงค์เดชตาขันทอง กลุ่ม G บุญฤทธิ์เกียรติกุล กลุ่ม H กฤษณัทเลิศสัตยาธร วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบวันแรกนะ ก็ยังไม่รู้ว่า มีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไงลองเข้าไปดูดีกว่า ตอนนี้ผมเข้ามาในฮอลล์แล้ว ต้องเงียบนิดนึงนะครับดูสนุกเกอร์ต้องเงียบนิดนึงนะครับอ๋อพี่ต๋องแข่งอยู่พอดีครับ พี่ต๋องแข่งอยู่พอดีครับ โชคดีมากๆ โชคดีมากๆ ได้มาเจอพี่ต๋องพอดีเป็น เอฟ ซี พี่ต๋อง เป็น เอฟ ซี พี่ต๋องพอดีแล้ว บอกก่อนว่าบัตรห้าสิบบาท เข้ามาเจอพอดีเลย ตอนตอนนี้ พี่ต๋อง ตามอยู่สี่ต่อสามตามอยู่สามสี่ โอ้โหนึกว่ามีดวง ตอนนี้พี่ต๋องมีสิทธิ์ปล้นได้นะครับ ตามอยู่ สิบสามต่อยี่สิบเจ็ด บนโต๊ะเหลือค่อนข้างเยอะ ปล้นได้ เอ้า ยังแดงน้ำเงินไม่ลงแพ้เลย โอ้โหพี่ต๋องไม่น่าพลาดเลยครับ เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้นี้ถ้าน้ำเงินลงไปก็คือหมดโต๊ะแน่ พอแทงไม่ลงนี่กลายเป็นเสียเปรียบเลยแล้วก็ตามตามอยู่ ตามอยู่ด้วยโอ้ แย่เลยเสียเปรียบหนักเลย น่าจะมีปัญหาแล้วครับลูกมาระดับนี้ โอนเลย เราถ้าเล่นถ้าเล่น ถ้าเล่นเก้าเฟรมก็ เรียบร้อยต้องแพ้ โอเคครับ ต้องแพ้แมตช์แรก ก็ ชาครีพุ่มแจ้ง แพ้ไปนะครับ ก็สรุปว่านะครับ คู่แรกของสายดี พี่ต๋องวัฒนาภู่โอบอ้อมแพ้สุขา สุชาครีพุ่มแจ้งไปนะครับด้วย ห้าต่อสาม จังหวะดีมากแข่งวันนี้วันแรกแล้วผมก็มากะมาเชียร์พี่ต๋องอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าโชคไม่ดี คู่คู่พี่ต๋องกับสุชาครีนี่คือถ่ายทอดสดไปด้วยนะครับแต่ว่า พี่ต๋องแพ้ไปใน แมตช์แรกแต่ไม่เป็นไรครับเล่นเป็นสาย ก็เดี๋ยวมาลุ้นแมตช์สองแมตช์สามกัน ก็เอาเป็นว่าวันนี้ Spectrum หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ฝากเชิญชวนด้วยนะครับว่า วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่แฟชั่นไอแลนด์แฟชั่นฮอลล์นะครับมีการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ หกแดง ของประเทศไทยนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ ชอบใครมีอาคานิด้วยนะครับอาคานิก็ลงแข่งด้วย พี่ต๋อง ผมแฟนพี่ต๋องครับผมก็มาเชียร์แมตช์แรกแพ้ไปไม่เป็นไรครับแมตช์หน้ายังมีครับพี่โอเค แล้วเจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ